ฮัลโหล 大家好我是李宇辰 VitaminU กลับมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไป home tour นะ เปิดบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันใช่ปะบ้านเก่าหลังนี้มีประวัติศาสตร์ไม่รู้เพลงอะไร นะเล่าไปก่อน เล่าไปก่อน ประเด็นก็คืออย่างนี้ ที่จะเล่าให้ฟังเพราะว่าบ้านหลังนี้อย่างที่บอกก็คือว่าเราโตมากับมันนะครับ โตมากับมัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 35 แปลว่าเมื่อเราอายุได้ 5 ขวบเนี่ย เราก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะครับ มาอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ นะดูทรงบ้านดิ ใครเขียนแบบก่อนนะ ใครเขียนแบบก่อน ก็คือคุณพ่อนะครับ เป็นคนออกแบบ จะมีความญี่ปุ่นนิดๆมินิมอลหน่อยๆ นั่น เห็นปะ มี story นะ มีเรื่องราวนะ เห็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นสองชั้นอะ แต่เป็นแบบจะเรียกว่าไงอะสองชั้น ชั้นครึ่งบวก2ชั้นเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแต่ละโซนแล้วกันเนาะ เริ่มจาก หลังนี้ก่อนหลังนี้ก่อน แล้วค่อยไปหลังเล็ก แล้วค่อยไปโซนหลังบ้านอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะเริ่มจาก หลังนี้นะทุกคนที่บอกว่า2ชั้นแบบงงๆเพราะอะไร เพราะว่าเดินเข้ามาอย่างนี้ใช่ป่ะเดินเข้ามาจากตรงเนี้ยเปิ๊บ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 อันนี้ชั้นที่1อ่ะ กว่าจะไปถึงชั้น2ที่ต้องขึ้นบันไดตึ๊ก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 นั้นไปทุกคนดูหันซ้ายหันซ้ายทุกคนเห็นปะ มันจะมีความครึ่งชั้นนิดๆอ่ะครึ่งชั้นนิดๆสมัยก่อนเราจะเรียกลานเพลินลานเพลินนะลานเพลินลานเพลินหมายความว่าไง นอกจากโซนรับแขกตรงนี้แล้ว แล้วก็มีห้องน้ำตรงนู้นห้องนอนเล็กตรงนี้อีกห้องหนึ่งเนี่ย บนนี้คือลานเพลินนะ บนลานเพลินสูงกว่าประมาณสัก ฟุตหนึ่ง2 ฟุตนะโดยประมาณเราจะตั้งทีวีไว้ตรงนี้นะ ทีวีวิทยุเครื่อง เล่นวิดีโอต่างๆนะจะอยู่ตรงนี้นะจะอยู่บริเวณนี้ ห้องน้ำก็คือตรงนี้นะครับที่เดียว นะ เป็นห้องนอนเล็กนะสมัยก่อน โอ้ตอนนี้เปิดลำบากนิดนึงเพราะว่าไม้มันบวม อ่ะเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน อ่ะทุกคนจะงงว่าทำไมมีชั้นอะไรแบบนี้เยอะจังนะสมัยก่อนเราอ่ะ เปิดร้านนะเปิดร้านขายเครื่องเขียนใหญ่ที่สุดในอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิแล้วนะณตอนนั้นน่ะชื่อร้านยาแพรกชื่อร้านยาแพรกนะฮะ ชื่อร้านยาแพรก ขายอุปกรณ์ การเรียนการสอนการเขียนอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนนะฮะ ต่างๆสมัยก่อนนะใครไม่มาซื้อของร้านเราก็คือเชยนะเพราะว่านอกจากมีตรงนั้นแล้วก็จะมีขนมนมเนยนู่นนั่นนี่แล้วก็ยังมีการบริการถ่ายเอกสารอีกอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องแรกของอำเภอเหมือนกันเป็นผู้บุกเบิกตำนานในตอนนั้นนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอยากจะพาดูตรงนี้นะฮะก็คือเป็นชั้น2ชั้น2ของบ้าน ชั้น2ของบ้านเห็นปะ ชั้น1 1ครึ่งแล้วก็มาเป็นชั้น2ข้างบนอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดู ขออนุญาตนะครับ Master Bedroom อ่ะ Master Bedroom มันจะแบ่งเป็นซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ Master Bedroom คือตรงนี้ห้องขวาส่วนอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะแบบเก็บเสื้อผ้าหรือไม่ก็เป็นห้องนอนแขกทำนองนั้นนะฮะเปิดได้ไหมเนี่ย อ่ะเปิดได้นะคะยังมีที่นอนอยู่เลย อันนี้ห้องนอนเล็กแล้วก็แบบเก็บเสื้อผ้าสมัยก่อนก็คือจะเก็บในห้องนี้ แล้วก็ มีระเบียงนิดหน่อยพาไปดู Master Bedroom สมัยก่อนก็คือนอนรวมกันเลยนะ4คนพ่อแม่ลูกนะ มาดูวิธีการแต่งบ้านสมัยก่อนนะฮะ น่ารัก จุ๋มจิ๋มนะ ขึ้นมาชั้น2แล้วก็ยังมีแบบเป็นอีก step งงๆเห็นปะเป็น2ครึ่งเป็นทำนองนั้นนะฮะแล้วก็มีหน้าต่างประมาณนี้นะก็จะมีเตียงเรากับเตียงน้องชาย3 ฟุตครึ่งอ่ะซ้ายขวาแบ่งกันคนละซีกฝั่งนี้พ่อแม่ก็จะนอนนะครับฝั่งนี้พ่อแม่ก็จะนอน มองไปก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีต้นนั้นเห็นปะวิวสวยอ่ะหน้าบ้านเห็นใบไม้เปลี่ยนสี นั่น งดงามแต่หันซ้ายไปเจออะไร เจอไหล่เขาทุกคนไหล่เขาจ้ะ ไหล่เขาโอ้โหแล้ว อย่างที่บอกนะฮะวันไหนที่แบบหมอกมันลงเนี่ยนะ ไม่ต้องบรรยายเลยอะว่ามันสวยขนาดไหนเนี่ย นะ slow life ที่แท้จริงนะที่นี่ slow life ที่แท้จริงนะก็ โตมากับที่นี่นะ โตมากับที่นี่นะครับ ตั้งแต่เรา5 ขวบนะ เราก็ไม่ได้เดินสำรวมแบบนี้ด้วยสมัยก่อนก็จะวิ่งตึงตังตึงตังนะรายได้จากการที่เราเนี่ยทำมาหากินนะฮะนอกจากเงินเดือนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือขายของเปิดร้านทำนู่นทำนี่ก็มีตังเก็บใดๆก็เริ่มขยับขยายเป็นโซนครัวหลังบ้านที่แบบแยกออกไปเป็นห้องครัวต่างหากซึ่งมันก็คือบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งได้เลยนะอ่ะต่อลงมามีประตูที่แยกออกมาจากตรงนี้เห็นปะเมื่อกี้เนาะ เราถ่ายแบบ long shot เพื่อจะได้แบบทุกคนจะได้ไม่งงว่าส่วนไหนต่อจากตรงไหนอ่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนเล็กข้างบนใช่ปะนี่ก็ต่อออกมาทุกอย่างเชื่อมกันหมดนะฮะเชื่อมกันหมดเชื่อมกันหมดเลยเชื่อมกันหมดโซนนี้ที่ติดกับครัวใหม่ก็จะเป็นโซนซักล้างอ่ะโซนซักล้างก็จะมีเครื่องซักผ้าสมัยก่อนจะวางตรงนี้ วางตรงนี้ ยุคนั้นบ้านไหนมีเครื่องซักผ้าก็คือเก๋แล้วนะฮะ ก็คือเก๋แล้วยังเป็นยุครอยต่อระหว่างการซักมือกับซักเครื่องเลยนะตอนนั้นนะ บ้านเราก็คือ มีเครื่องซักผ้าตรงนี้สมัยก่อนแต่ว่ายังเป็นเครื่องแบบ เครื่องรุ่นที่เป็นแบบแยกถังปั่น ถังซักกับถังปั่นคนละถังกันทุกคนน่าจะคิดภาพออกว่าถ้าเรา ทำศูนย์ถ่วงมันไม่ดีอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะดังดึงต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 ึงแม้ว่าเราจะขี้เกียจขนาดไหนเราก็ต้องแบบรีบมาดูมันนะฮะแล้วก็แบบปรับศูนย์ถ่วงใหม่อะไรใหม่อะไรเงี้ยเพื่อให้มันปั่นแบบ smooth ไม่งั้นผ้าก็จะไม่ได้ตากไม่ได้ตากนะ อ่ะเข้าไปดูห้องครัวกันเห็นปะความโอ่อ่าใหญ่โตของครัว สมัยก่อนของเรานะฮะ เราจงใจไม่ให้มันมีฝ้านะเพราะว่าอยากให้มันระบายให้ได้เยอะที่สุดจะแบบ ผัดต้มทอดอะไรที่มีละอองน้ำมันเยอะๆเนี่ยทำไปเลย นะ แล้วก็มีประตูสักชั้นนี้ตามมาหลอกหลอนอีกแล้วนะ ชั้นจากร้านย่าแพรกมันจะอยู่ทุกที่ทุกคนเพราะมันมีเยอะแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เอามาวางของจะบอกว่ามันมีตำนานจริงเห็นปะ คลิปก่อนที่เป็น Fact About Me นะครับที่เราอ่ะเดี๋ยวแปะ คลิป Fact About Me ให้ดูแล้วกันนะตรงนี้นะว่าสมัยก่อนเราเล่าให้ฟังว่าเราโตมากับยุคที่การดูสื่อต่างๆอะไรเงี้ยวิดีทัศน์สมัยก่อนนะไม่ได้แบบเปิดจากแอปพลิเคชันหรือเข้าเว็บไซต์นึกออกปะทุกคนมันเกิดจากการที่เราอะดูเครื่อง play แบบวิดีโอคลิปก่อนอันนี้เราบอกว่าเราชอบเรื่องอะไรบ้างการ์ตูนไอ้เขี้ยวเงินจูเรนเจอร์เจ็ตแมน ไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์เดี๋ยวค้นดูมันยังพอมีชื่อลางๆติดไว้อยู่ว่ามันมีการ์ตูนเรื่องไหนบ้างอย่างม้วนนี้ ชัดเลยนะไอ้เขี้ยวเงินเห็นปะไอ้เขี้ยวเงินอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆไอ้เขี้ยวเงินนะอย่างอันนี้มีเป็นคอลเลกชันอันนี้ก็ไอ้เขี้ยวเงินม้วน6นะอันนี้ม้วนอะไรอ่ะม้วน5เนี่ยถ้าเราอยากดูต่อเนื่องจนจบซีซั่นอ่ะเราจะต้องทำเกรด4ให้ได้เยอะๆแต่วิชามันก็มีแบบ6-7วิชาเนอะออกปะกว่าจะจบซีซั่นอ่ะมันก็แบบกินเวลาเนอะออกปะบางเรื่องกินเวลาถึง3ปี มีม้วนนี่ด้วยนะ101 Dalmatian เนี่ย ตำนานครูเอล่าก่อนที่จะขึ้นไป Netflix ก็อยู่ ในม้วนวิดีโอแบบนี้นะครับม้วนวิดีโอแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นพวกแบบขบวนการ5สีแน่ๆถ้าเป็นแบบทรงเนี้ยใช่ เนี่ยขบวนการ5สีพวก อ่านไม่ออกละ <laughs> ไททานิกจ้าไททานิกนะชูรักเรือล่ม มวลที่1นะ เนี่ย ค่าย CVD นะเป็นคนแบบจัดทำนะตอนนี้ก็คือเป็นสภาพที่ดูไม่ได้แล้วนะครับ90ตัวจริงนะต้องมีแล้วก็เก็บไว้พอเสร็จจากห้องครัวแล้วนะฮะ ยังไม่พอก็คือ มีตรงนี้แล้วใช่ปะบ้านหลังนี้ ก็งอกออกมาเป็นบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะซึ่งภายหลังเนี่ยบ้านหลังเนี้ยก็ได้แบบต้อนรับราชอาคันตุกะหลายๆท่านนะมันจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการข้าราชการครูหรือว่าข้าราชการในสังกัดกรมการปกครองที่คุณพ่อทำงานอยู่อะไรเงี้ยสมัยก่อนมีเหรอบ้านเช่าไม่มีนะครับเราก็แบ่งๆตรงนี้ให้กันอยู่อะไรเงี้ยนะถามว่าคิดค่าเช่าค่าอะไรไหมไม่ได้คิดหรอกก็มาอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องนะสมัยก่อนอยู่แบบนั้นจริงๆนะ ก็จะแบบวนเวียนตามยุคสมัยใครมาอยู่ก็คือจะต้องมาเริ่มต้นที่บ้านหลังนี้นะ ปลัดใหม่เอ่ยคุณครูใหม่เอ่ยอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณแม่ของอ่างเปานะทุกคนคุณแม่ของอ่างเปาก็เคยมาอยู่ที่นี่นะพี่แอ๋วพี่สาวเรานะฮะจากสุราษฎร์ นะ ที่เป็นเจ้าของบางแก้วที่เราเลี้ยงตัวปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนตอนบรรจุใหม่เขาก็มาอยู่บ้านหลังนี้แหละมาอยู่บ้านหลังนี้ ให้ดูอย่างนี้แล้วกันก็ เป็นบ้านแบบโถงเปิดอย่างนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นห้องหนึ่งห้องนอนถัดไปก็เป็นห้องน้ำการเข้าไปจะลำบากนิดนึงก็ไม่อยากจะไอ้นี่เท่าไหร่ นะ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือความทรงจำ30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2535 กับบ้านที่ภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิที่เราโตมาตั้งแต่อายุ5 ขวบทุกพื้นที่มีเรื่องราวนี่เฉพาะโซนบ้านนะทุกคนยังไม่รวมโซนอื่นๆที่เราแบบได้เติบโตมาป่าข้างๆเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเก็บกินหมดนะของป่า อะไรนะ บักวาเอ่ยอะไรเอ่ยกลอยอย่างเงี้ย มันเทศหมากเล็บแมวรู้จักหมดนะสมัยก่อนนะขุดกินแถวๆนี้แหละจ้ะ พ่อแม่ก็ไม่ต้องตั้งอะไรไว้เยอะข้าวไข่เจียวกับผัดผักบุ้งมีแค่นั้นพอนะฮะที่เหลือเราก็ไปกินข้างบ้านบ้างอะไรบ้างอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจฝาก Subscribe ให้กับช่อง VitaminU ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?